สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทุกคน วันนี้นะคะในวิชาวิทยาการคำนวณนะคะ เราจะมาเรียนในเรื่องของอาชญากรรมทางอินเทอร์เน็ต จะตรงกับตัวชี้วัดที่นะคะว 4.2 ป 5/5 เรามาดูความหมายของอาชญากรรมทางอินเทอร์เน็ตกันเลยนะคะ อาชญากรรมทางอินเทอร์เน็ตหมายถึงการกระทำใดๆ ที่เกี่ยวข้องกับการใช้คอมพิวเตอร์ และเครือข่ายคอมพิวเตอร์ เป็นเครื่องมือในการกระทำความผิด ซึ่งทำให้ผู้อื่นได้รับความเสียหาย หรือเสียชื่อเสียง แต่ในขณะเดียวกันนะคะ ผู้ที่กระทำความผิดนั้นจะได้รับผลประโยชน์ค่ะ ตัวอย่างนะคะ อาชญากรรมทางอินเทอร์เน็ต เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวมากๆนะคะ เรามาดูตัวอย่างอาชญากรรมทางอินเทอร์เน็ตกันหนึ่งเลยนะคะ ตัวอย่างนี้เป็นตัวอย่างอาชญากรรมทางอินเทอร์เน็ต เช่น ถ่ายรูปเพื่อนในโรงเรียน แล้วนะคะ ไปเผยแพร่ทางโลกออนไลน์ โดยที่รูปนั้นนะคะ ไม่ได้ขออนุญาตเลย ต่อมาอาชญากรรมตัวอย่างที่2นะคะ ก็คือการคัดลอกผลงานผู้อื่น โดยคัดลอกผลงานผู้อื่นนะคะ ไปใช้โดยที่ไม่ได้ขออนุญาต ต่อมานะคะ ตัวอย่างที่3นะคะ มีการเผยแพร่ภาพนิ่ง หรือคลิปวิดีโอที่มีเนื้อหาลามกอนาจารทางออนไลน์ ตัวอย่างที่4 การนำข้อมูลทางการเงินนะคะ ของผู้อื่นไปใช้ประโยชน์ และนะคะ ตัวอย่างที่ 5 เจาะทำลายระบบคอมพิวเตอร์ของผู้อื่น หรือนำข้อมูลไปใช้ประโยชน์ และตัวอย่างสุดท้ายนะคะ เจาะทำลายระบบคอมพิวเตอร์ ข่มขู่ทำให้หวาดกลัว หรือทำให้เกิดความเสียหายร้ายแรง ทั้งหมดนี้ก็เป็นตัวอย่างอาชญากรรมทางอินเทอร์เน็ตนะคะ ที่นักเรียนสามารถช่วยกันสอดส่องดูแลนะคะ บุคคลที่ใกล้ตัวเพื่อนๆและผู้ปกครองได้นะคะ เรามาดูแนวทางการป้องกันอาชญากรรมทางอินเทอร์เน็ตกันค่ะ 1. นะคะ นักเรียนควรที่จะปฏิบัตินะคะ ดังนี้นะคะ 1. ตัดการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตทุกครั้งนะคะ เมื่อนักเรียนเนี่ยเลิกใช้งานแล้วนะคะ 2. ดาวน์โหลดข้อมูลเฉพาะนะคะ กับเว็บไซต์ที่มีความน่าเชื่อถือเท่านั้น เช่น หน่วยงานของรัฐบาล 3. การติดตั้งโปรแกรมนะคะ นักเรียนทุกครั้งเนี่ยนักเรียนควรที่จะมีโปรแกรมสแกนไวรัสนะคะ 4. ไม่เปิดเผยข้อมูลตนเองนะคะ ในเว็บไซต์ 5. ต้องมีการตั้งรหัสผ่านนะคะ การเข้าสู่เครื่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์หรือมือถือนะคะ จะต้องไม่คาดเดานะคะ ง่ายเกินไป และรหัสผ่านนะคะ ควรที่จะเปลี่ยนทุกๆ 2-3 เดือน ข้อที่ 6 นะคะ เมื่อพบเห็นเรื่องที่ไม่น่าไว้วางใจ นักเรียนควรที่จะรีบแจ้งคุณครู หรือผู้ปกครองได้เลยนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นเนื้อหานะคะ อาชญากรรมทางอินเทอร์เน็ต มีทั้งนะคะ แนวทางการป้องกัน นักเรียนก็นะคะ อย่าลืมทบทวนบทเรียนและปฏิบัติตามนะคะ แนวทางการป้องกันอาชญากรรมทางอินเทอร์เน็ตด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในบทเรียนหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ